สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เก้าสิบ นาที Challenge ก็สัปดาห์นี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านนะครับที่จะเข้ามาร่วมสนุกในรายการ
ชาลี ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวมาแนะนำตัวกันหน่อยว่าทั้งสี่ท่านมีใครกันบ้างครับ
สวัสดีครับผมเจมส์เต็มข้อครับ รักเขา
สวัสดีครับผมเบนเล่งตรงเป้าครับ
สวัสดีครับผมเบนบ้าบอลครับ สวัสดีครับผมฟิวกินภัทรครับ สองทีมเลือกข้างว่าใครจะจับคู่กับใคร
อ่าโอเค
อ๋อจริงๆเลือกไว้อยู่แล้ว
เออเลือกไว้อยู่แล้ว
เลือกไว้อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะมันมีแผลไก่เจมไง
อ
อ่า
ื
เราต้องคนละฝั่งไก่เจมอยู่แล้ว
ม เอาออกเลยออกรายการด้วยเนี่ยตอนนี้ออกรายการด้วย
ครับก็เดี๋ยวเราจะถามความสมัครใจทั้งสี่ท่านก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้จับคู่เป็นทีมอ่าใครจะเลือกใครครับ
จริงๆไม่ต้องจับพี่
นี่ครับผมอยู่กับน้องชายผมก็ได้
เฮ้ย
เราแบ่งกันไว้อยู่แล้ว
เอางี้เหรออ๋อก็คือ
ใช่เปล่าเห็นบอกอะไรเมื่อกี้ก่อนก่อนตัดเข้าเนี่ย
มีมึงไม่มีกูไอ้เจมส์
พี่ก็ไม่มีผมเหมือนกันนะเอาตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองทีมเป่ายิงฉุบนะครับ
มา
จริงๆให้เขาก่อนก็ได้เขาแพ้ตลอดอยู่แล้ว
เออ
อายแพ้เขา หรือใจเจ้าลำ
เขาแพ้ตลอดอยู่แล้ว
ให้คนแพ้ก่อน
ให้คนแพ้ไป
ต่อให้
อ่ะสรุปไงสรุปฝั่งนี้จะถามหรือจะตอบเขาให้เลือกก่อนด้วย
ก่อน
คนแพ้มันมันมันก็เป็นมาบ่อยแล้วแหละเป็นอีกสักครั้งก็คงไม่เป็นไร
อ่า
เออจริงๆอะพี่หลบให้น้องเสมอแหละแต่น้องไม่เคยหลบให้พี่เลยแค่นั้นแหละ
จริงๆแค่เดินเฉี่ยวก็เอามาคิดติดใจแล้วอะ
อ่ะก็ฝั่งทีมนี้นะครับระหว่างอ่าเบนซ์บ้าบอลกับน้องฟิลจะเป็นฝ่ายถามก่อนนะครับห้ามห้ามบอก
คือเปิดก่อนเลย โอ้ย แค่นี้ก็ไม่ได้ยินแล้วเนี่ย
เจมส์ เจมส์ เฮ้ยมันไม่ได้ยินแล้ว เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย
เออ อ่ะเอายังมา
ไม่ยินหรอ
ถ้ามึงรู้ว่าพี่พี่มึงอะต่องานอยู่มึงยังจะคุยต่อไหม
ไม่คุย
เฮ้ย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 อันนี้ได้ยินเหรอ
อันนี้ก็เสริมเสริมอันนี้ก็เสริมเสริม
ตายไงก็ไม่คุยหรอก
เฮ้ยเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
ไหนมึงบอกมึงไม่ได้ยิน
อ่านปากอ่ะ
เข้าคำถาม
อ่ะเขา
เมื่อกี้กูรีแลกไปแล้วคำถามนะครับถ้าคุณยิงประตูได้คุณจะทำยังไง
โอเคถอดหูฟัง ออกนะครับเดี๋ยวเราจะมา มีช้อยคำตอบให้น้องเจมส์ได้เลือกกันนะครับ โอเคนะเมื่อสักครู่น้องเบนว่าบอลได้ถามน้องเจมส์ไปแล้วนะครับก็พี่จะมีคำตอบสามข้อให้น้องเจมส์เลือก ข้อแรกสวดมนต์ ข้อที่สองกวนตีนแฟนบอลข้อที่สามไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจัง
นี่ก็ยิงจังเลยเหี้ย
เลือกข้อไหนครับ
มันต้องเอาใช่ป่ะเกี่ยวกับฟุตบอลใช่ไหมคือเอาตามความเป็นไปได้อะ
คือมันมันเป็นคำถามทั่วไปแล้ว
ถูกต้อง
อ่า
ข้อสองนี่ครับกวนตีนแฟนบอลเลย
ข้อสอง กวนตีนแฟนบอลอ่าแต่เรายังไม่เอามาแมทกันตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะแมทกันในช่วงท้าย
อ่า กวนใจยังได้ใจอ่ะ
อ่า
ก็กวนตีนก็ได้ส้นตีนอ่ะ
อ่ะ คำถามแรก คำถามที่สองเดี๋ยวให้น้องเจมส์
คำถามที่สองใส่หูใส่หู
แต่แต่หู
อ่ะคำถามที่สองเจมส์ใส่หูครับ
คำถามที่สองนะครับถ้าเมียเพื่อนจับได้ว่ามีกิ๊กจะไปบอกกับเพื่อนว่า อ้าวกูทวนให้มึงอีกทีนึงทวนให้มึงอีกทีนึง ถ้าเมียเพื่อนจับได้ว่ามีกิ๊กจะบอกกับเพื่อนว่า
เฮ้ยมันอ่านปากเก่งมากเลยนะ
Okay.
อ่านปากเก่งโอเคยัง
โอเคยัง
อ่าถอด ถอดหูฟังครับ ถอดถอดอ่าอ่า คำถามที่สองเมื่อสักครู่น้องเบนบ้าบอลถามไปแล้วนะครับทีนี้เป็นฝ่ายน้องเจมส์ที่เป็นฝ่ายตอบข้อที่หนึ่งเอาละ พักพวกไปต่อ
เฮ้ย
เอาละพักพวกไปต่อ
ข้อที่สอง
ไปกันต่อ
ข้อที่สองแกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
เออข้อที่สามไม่เป็นไรรอบหน้าเอาไหม
ไม่จากที่ผมนั่งจับปากเยอะมันจะมีแบบว่าถ้ามีเพื่อนทำประตูอะไรสักอย่าง
ถ้ามีเพื่อนไม่มีผล
เดานะ ถ้ามีเพื่อนไม่เป็นไรแต่มีผัวไม่ก็ติดเหมือนกันแต่เมื่อกี้เขาเขียนว่าถ้าผมอ่านปากนะถ้ามีเพื่อนทำประตูได้แล้วก็หลังจากนั้นเราไม่รู้ละ
ไม่มีผลละ
แล้วเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะพี่
ข้อหนึ่งเอาละพักพวกไปต่อข้อสอง
เอาแล้วพวกไปต่อ
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
แกไม่รอดแน่ข้อสามไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่เออเลือกข้อไหน
ไปกันต่อ
ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่
เย้
โอ้ย
สามเออโอเค
โอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
ข้อสองน้องเกมก็ได้ตอบไปแล้ว
เอาใส่หูใส่หู
Okay.
อัดใส่หูครับ โจทย์ข้อที่สามพร้อมครับน้องเบสพร้อมไหมครับโอเคไหม
โอเค
โอเคไหมโอเคคำถามข้อที่สามมาครับ
โอเค ข้อที่สามถ้าทีมโปรดของเพื่อนคุณได้แชมป์คุณจะเอาเอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งถ้าทีมโปรดของเพื่อนคุณได้แชมป์คุณจะ
โอเคนะอ่าโอเคถอดถอดหู
โอเคนะ
ไม่อันนี้ไม่ได้แดกผมแล้ว ถ้าทีมโปรดของเพื่อนคุณเป็นแชมป์คุณจะ
เย้
ได้หรือเปล่า
อ่ะมันติดเองหรือเปล่า
มันมันปิดเองหรือเปล่า
น่าจะมันดังสนั่นเลยผม
มัน
อ่า
อ่านปากคนออก
เออโอเค
อ่านใจพี่ผมยังอ่านออกเลย
ถ้ามึงอ่านใจกูออกมึงต้องไม่ทับทางกู
ไม่งั้นไม่ทับทางเลยนะ เขาเรียกเดินเฉียว
เมื่อกี้คำถามข้อที่สามน้องเบสเราบอลถามไปแล้วนะครับมาดูคำตอบกันบ้าง ช้อยแรกนะครับเลี้ยงเบียร์ช้อยที่สองขมับแม่งข้อที่สามแกล้งบ้า
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกัน มันเกี่ยวอะไร
อ่านปากออกอ่านปากออกอ่านปากออกเฮ้ยคิดดูดีๆ
อ่านปากออกแล้วมันไม่ได้เกี่ยวเลย ถ้าเป็นผมนะ เลี้ยงเบียร์แม่งเลย
เย้
คำถามข้อต่อไปข้อที่สี่น้องเจมส์ใส่หูฟังครับ
ข้อที่สี่นะครับ
ครับผม
ถ้าเจอเพื่อนกำลังเสียใจคุณจะให้กำลังใจเพื่อนยังไง
เข้าใจ
คุณจะให้กำลังใจพี่ยังไง
เฮ้ยอ่ะโอเค อ่ะโอเคเปิดมาครับ
อ่ะข้อนี้อ่านมาจากใจหรือเปล่าครับ
คำถาม
เย้
เราไปถามช้าไงน้องมันอ่านปากได้ไงอ่ะ ช้อยข้อที่สี่นะครับคำตอบนะครับข้อแรกนะครับยินดีด้วยนะ ข้อที่สองครับไม่เป็นไรนะสู้ๆ
อืม อืม
ข้อที่สามเดี๋ยวพาไปเที่ยวเด็กเอ็น
มีข้อสี่
มึงอ่านถ้ามึงอ่านใจกูออกมึงต้องรู้กูจะเอาอะไรเจม
มี มีข้อสี่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ข้อสี่นี่ก็แบบ
ข้อสี่คืออะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปจ่อเองพี่ ผมรับผมรับจบเองอย่างนี้มีไหม
อ่ะ อ่ะเลือกข้อไหน
คือมันอ่านมาจากใต้จิตสำนึกอะเมื่อกี้คือดูมองตาคือสายตาแบบน้ำตาปิ่มอะน้ำตาปิ่มอะอ่านมาถ้าเพื่อนคุณเสียใจต้องทำยังไง
เราเราต้อง เราต้องหลบนะ
ถ้าตอบที่มันดูมีสาระเนี่ย ก็ต้องบอกไม่เป็นไรนะ
นี่ขยันทำซะด้วย
ใช่แต่ตอบแบบเอาเอาฮาแล้วกันเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเด็กเอ็น
เย้
เฮ้ยไม่หรอกที่จริงอ่ะพี่ว่ามันก็อยาก
ใช่ใช่
อืมมันก็เลยจะไปด้วยกัน
ไป
มาถึงคำถามข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับ
ในขณะที่ฟุตบอลกำลังดูเดือดแต่คุณหิวคุณจะหยิบอะไรขึ้นมา
อ่ะถอดหูครับ ช้อยคำตอบมีสามข้อให้เลือกเหมือนเดิมนะครับข้อที่หนึ่งเฉาก๊วยชากังลาวข้อที่สองโต้กลับด้วยท่ากังฟูข้อที่สามมือถือถ่ายช็อตเด็ด
เขียนอะไรวะ
ถ้าคุณเนี่ยคืออ่านช้าๆนะ
อืม
ถ้าคุณหิวระหว่างเกมที่ดุเดือดก็ต้องถามกล้วยชาทั้งราวเลย
อืม นะครับก็ครบทั้งห้าข้อแล้วนะครับสำหรับฝั่งคำถามแล้วก็ฝั่งคำตอบอ่ะทีนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าห้าคำถามเมื่อสักครู่ที่น้องเบนซ์บ้าบอลได้ถามน้อง เจมส์เต็มข้อไปเนี่ยนะครับจะมีคำตอบอะไรบ้างนะครับไปรับชมกันครับ
ถ้าคุณยิงประตูได้คุณจะทำยังไง
ข้อสอง
คุณตีแฟนบอลเลย
กวนตีนแฟนบอล
ก็
อ่าเออ
ได้ยินว่าก็ถูกไหมมันมันดูมีเอ็นเอียงที่สุดแล้วอ่ะ
อ่าก็ก็ก็พอได้อยู่ไหม
พอได
พอได้อ้ยู่นะ
คนตีแฟนบอล
อ่ามาดูข้อที่สองครับ
ถ้าเมียเพื่อนจับได้ว่ามีกิ๊กจะไปบอกกับเพื่อนว่า
ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่
เย้
โอ้ยหลามโอ้โหก็เฟี้ยว
เออโอเค โอเคไหมได้ไหม
รอบหน้าเอาใหม่เราให้กำลังใจไงเราให้กำลังใจเพื่อน
เออ เออให้ออกไปกันนะให้กำลังใจเพื่อนใช่ไหม
ก็รอบหน้าค่อยโกหกใหม่ไง
ขออีกทีขออีกที
อ๋อ
รอบหน้าค่อยโกหกใหม่
เออ
เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกที
อย่าให้มีครั้งที่สาม
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ไอ้ที่
เอามาดูข้อที่สามนะครับถ้าทีมโปรดของเพื่อนคุณได้แชมป์คุณจะน้องเจมบอกว่าเลี้ยงเบียร์
อื
เอ
ม
ได้
อันนี้ make sense สุดแล้วอันนี้
อก็ได้อยู่นะ
make sense สุดแล้ว
เออคำถามข้อที่สี่นะครับถ้าเจอเพื่อนกำลังเสียใจคุณจะให้กำลังใจเพื่อนยังไง
คุณจะให้กำลังใจเพื่อนยังไง
เข้าใจ
คุณจะให้กำลังใจพี่ยังไง
เฮ้ยข้อนี้น้องเจมส์เลือก เดี๋ยวพาไปเที่ยวเด็กเอ็น
โอ้โห คืออันเนี้ยมันอ่านมาจากจิตใต้สำนึกคนอ่านเลยคนถามผมเลย
อ่าก็คือรู้กันเนี่ย
พูดน้ำตาจะไหลอยู่เลยเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ก็เลย
ไม่ต้องพูด
ส่วนข้อสุดท้ายนะครับในขณะที่ฟุตบอลกำลังดุเดือดแต่คุณหิวคุณจะหยิบอะไรขึ้นมา น้องเจมส์ก็ตอบไปว่าเฉาก๊วยชากังลาว
ไปออกแนวหิวมาแล้ว
ก็ถ้าคุณหิว
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทางด้านคู่แรกนะครับคำถามชุดที่สองนะครับก็จะเป็นฝ่ายน้องฟิลคิลเลอร์พาร์นะครับเป็นฝ่ายถามพี่เบนซ์เลย เป็นฝ่ายตอบเออเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงโอเคคำถามชุดที่สองพร้อมแล้วไปเริ่มกันครับน้องฟิลครับคำถามข้อแรกมาครับ
พี่เบนซ์ครับคำถามข้อแรกถ้าคุณจะไปเตะบอลคุณจะพกอะไรไปสนาม
อะไรวะ
โอเคยังโอเคไหมถ้าโอเคถอดหูครับข้อที่หนึ่ง เบียร์ข้อที่สองรองเท้าสตาร์ทข้อที่สามถุงยาง
ถ้าตอบสามเนี่ยสุ่มเสี่ยง
พกพกพกเนี่ย เอาเบียร์
โอเค
เอาเบียร์
มั่นใจในคำตอบไหมครับ
มั่นใจ
อ่า ข้อแรกพี่เบนซ์เลือกข้อที่หนึ่งนะครับเลือกเบียร์นะครับเลือกเครื่องดื่ม
สุ่มเสี่ยง
อ่า โอเคใส่หูฟังครับเดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อที่สองคำถามข้อที่สองน้องฟิลมาครับ
พี่เบนซ์ครับคำถามข้อที่สอง จริงๆแล้วสนามบอลคุณไปทำอะไร
โอเคนะ โอเคอ่ะถอดว่า
อะไรวะกระเป๋าอะไรวะ
คำถามข้อที่สองนะครับ ช้อยคำตอบข้อที่สองสามข้อข้อแรกนะครับร้านเหล้าข้อที่สองวัดข้อที่สามสนามบอล
ชีวิต ก็ไปแต่สนามบอลนะไปสนามบอลนะ
โอเค คำถามข้อที่สองพี่เบนซ์เลือกคำตอบที่สนามบอลโอเคนะครับคำถามข้อที่สามน้องฟิลมาครับ
คำถามข้อที่สามของพี่เบนซ์ถ้าเพื่อนรถเสียคุณจะบอกเพื่อนว่าอะไร
โอเคนะโอเคถอดเลยครับข้อแรกนะครับไม่เป็นไรนะไม่ตายหาใหม่ได้ ข้อที่สองนะครับกินวีต้าแล้วไปนอนซะ
ดื่มวีต้าแล้วไปนอนซะ
Nice.
ข้อที่สามนะครับต้นต้นรถเป็นอะไร
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เสือก เลือกข้อไหนครับ
แต่ข้อ เอากินวีต้าแล้วไปนอนดีกว่า
โอ้เลือกดีไว้ก่อนอ่ะ
ไม่เพราะเวลาเราหมดสูตรแล้วกินวีต้า
นอน
เอออ่าโอเคนะครับข้อที่สามผ่านไปพี่เบนซ์ใส่หูครับคำถามข้อที่สี่น้องฟิลมาครับ
พี่เบนครับคำถามข้อที่สี่ถ้าเมียจับได้ว่าแอบไปกินเบียร์หลังเตะบอลจะพูดว่าอะไร
โอเคเอาแล้ว
เอาแล้วเขารู้
ไม่ไม่ออกไม่ออกออกหรอกกูกูได้ยินว่าจับได้จับ
ร้อยเลยแค่จับได้ไม่รู้
อ่ะ ข้อแรกนะครับจ้าเอ๋ตัวเอง
อาจารย์เอ๋
อาจารย์เอ๋
ข้อที่สองนะครับฮันแน่ อันแน่ ข้อที่สาม ข้อที่สามกราบขออภัยครับ
คำว่าขออภัยไม่มีหรอกครับระดับผมอะ ท่านแน่เลย
คำถามข้อที่สี่พี่เบนซ์เลือกช้อยอ่าข้อที่สองนะครับก็คือฮันแน่
ไม่แล้วคือฮันแน่นี่แกใช้บ่อยด้วย
ใช้ใครอ่ะ
แน่ อย่าหลุดนะ
อ่ะคำถามข้อที่ห้าน้องฟิลมาครับคำถามข้อสุดท้าย
คำถามข้อที่ห้า ถ้าระหว่างไปแข่งบอลแล้วเจอ พี อาร์ สาวสวยจะทำยังไงครับ
เฮ้ยคำถามนี้คิดว่าได้ลุ้นป่ะ
ชอบ
เออ
เจอบ่อยด้วยเนี่ย
อ่ะคำตอบของข้อที่ห้าสาม choice ครับ choice แรกครับขายลอตเตอรี่
เอาเรื่อง
ข้อที่สองครับท้าหนึ่งหนึ่งไปเลย
เออ
ข้อที่สามมองหน้าด้วยสายตาหื่นกาม เลือกข้อไหนครับ
หนึ่งดีกว่า
หาหนึ่งหนึ่งเลยเหรอ พี่เบนเลือกคำตอบข้อที่สองนะครับก็คือท้าหนึ่งต่อหนึ่ง
ของแท้ของแท้เราแม่งชอบปะทะอยู่แล้ว คืออะไรวะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าคำถามกับคำตอบจะเป็นยังไงกันนะครับคำถามข้อแรกครับถ้าคุณไปเตะบอลคุณจะพกอะไรไปสนามบอล
วอเบียร์
ก็โอเคนะนะบรรยากาศได้อยู่นะ
เหนื่อยเหนื่อย
คำถามข้อที่สองครับจริงๆแล้วไปสนามบอลคุณไปทำอะไร
ชีวิต ก็ไปแต่สนามบอลนะไปสนามบอลนะ
โอ้ยมุมเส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 ย โอ้ของแท้
ข้อที่สามนะครับถ้า เพื่อนรถเสียคุณจะบอกกับเพื่อนว่าอะไร
กินวีต้าแล้วไปนอนดีกว่า
เอาพี่รถเป็นไรอ่ะ
รถน้ำมันหมดครับ
กินวีต้าแล้วไปนอนดีกว่า
โอ้ คุณไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอ โอ้ คำถามข้อที่สี่นะครับถ้าเมียจับได้ว่าแอบไปกินเบียร์หลังเตะบอลจะพูดว่า
อันแน่
อันแน่ อันแน่ ส่วนคำถามข้อสุดท้ายนะครับคำถามข้อที่ห้า ถ้าระหว่างไปแข่งบอลแล้วเจอ พี อาร์ สาวสวยจะทำยังไง
หนึ่งหนึ่ง
เราแม่งชอบปะทะอยู่แล้ว
พี่เบนบอกว่า มาขอท้าหนึ่งหนึ่งเลย เมียวไม่สนแล้วหนึ่งหนึ่งมา โอ้ก็ไม่รู้นะหลังจากนี้ก็เคลียร์กันเองนะครับตัวใครตัวมันครับอ่ะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็รายการ เก้าสิบนาที Challenge นะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในรายการ เก้าสิบนาที Challenge ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ